观众朋友们，大家过年好
สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้ ถือเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จีน ตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่ง China Media Group หรือ CMG ได้จัดงานบันเทิงฉลองเทศกาลตรุษจีน มีทั้งการขับร้องเพลงอันไพเราะ การร่ายรำที่สวยงาม การแสดงกายกรรมมายากลอันน่าทึ่ง และการแสดงละครเวทีที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมอย่างสนุกสนาน มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย สร้างบรรยากาศโลกอนาคตที่ตื่นตาตื่นใจ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนกับผู้ชมทั่วโลกร่วมส่งท้ายปีเก่าอย่างมีความสุขไปพร้อมกัน ทั้งนี้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติจีนหรือ ซี ซี ที วี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ China Media Group หรือ CMG ได้จัดการแสดงฉลองตรุษจีนชุนหวานสู่ผู้ชมต่อเนื่องกันมาตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ชาวจีนทุกบ้านจะเปิดจอโทรทัศน์นั่งชมรายการด้วยกัน กลายเป็นธรรมเนียมนิยมอีกอย่างหนึ่งของชาวจีน ที่ควบคู่ไปกับประเพณีดั้งเดิมอย่างห่อเกี๊ยวติดกลอนคู่ประดับบ้าน ซึ่งเนื้อหารูปแบบการแสดงและเทคโนโลยีที่ใช้งาน ถือเป็นระดับสูงสุดของรายการบันเทิงทางโทรทัศน์ของจีน ปีนี้รายการชุนหวานเป็นปีที่ สี่สิบ ของ ซี ซี ที วี มีการใช้ไฟ แอล อี ดี สร้างฉากสุดอลังการ มุมมอง เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา ประสานเทคโนโลยีเสมือนจริง เอ็กซ์ อาร์ และ เอ อาร์ การแสดงผลแบบคมชัดสูง แปด เค และการแสดงผล สาม มิติเป็นต้น ส่งความสุขให้กับผู้ชมผ่านกว่า หกร้อย สื่อของกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศและภูมิภาค ที่ร่วมรายงานข่าวและถ่ายทอดสดไปทั่วโลก